ต่อไปนะครับเรามี ทำความสะอาดบ้านที่ราคา 650 เหรียญกับรถกอล์ฟ 100 เหรียญนะครับ เราจะต้องเลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับเราอยู่แล้วรถกอล์ฟก่อนนะครับ <laughs> ทำความสะอาดรถกอล์ฟนะครับ ก่อนอื่นพามจะขออัปเกรด ปืนเราก่อนเลย อัพแบบสุด ได้ไหม สุดได้เท่าไหร่ สุดได้ bye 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 นี่ bye ให้หมดอุ้ย เรียบร้อย งั้นเราก็จะไปลุยกันเลยที่ รถกอล์ฟ โอเคลุย ไหนๆก็ลองปืนใหม่ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือน้ำยาเหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ spray nozzle soap nozzle แต่มันใช้ได้แค่ อ๋อ soap nozzle เป็นน้ำยาพ่น เดี๋ยวนี่มันเหล็ก ว่าน้ำยา multi-purpose มาพ่นได้ยังไงล่ะ จะบ้าตาย เปลืองไหมเปลือง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนหัวตรงไหนนะ นี่หัวอะไรอ่ะ นี่หัวเทอร์โบ หัวเทอร์โบ ดูดิ
อืม
หัวเบอร์โทร แต่ว่า
เนี่ยเหรอ
ใช่ แต่ว่ารถคันนี้ไม่จำเป็นนะครับ เราใช้แค่ หัว ธรรมดาก็พอ หัวธรรมดาก็เสร็จ รอรับรถกอล์ฟได้เลยครับ ไม่เกิน 5 นาทีเสร็จแน่ครับ รถกอล์ฟของคุณลูกค้า
ข้างบนด้วยนะ
ลืมไปว่ามีหลังคาด้วย วินชิล หน้ากากกันลม เรียบร้อยครับ คุณผู้ชม เอี่ยมอ่องเหมือนใหม่ แค่เหมือนเท่านั้นแหละ เพราะว่ามันใหม่จริงยังไงล่ะ ไปครับ